Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ผมว่าช่วงตอนนี้นะครับข่าวข่าวหนึ่งที่ผมว่ายังไงก็ผ่านตาทุกคนแน่นอนนะครับนั่นก็คือเรื่องดราม่าการขึ้นภาษี VAT เนี่ยครับก็คือไอตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราไปร้านอาหารไปซื้อสินค้าหรือบริการใดๆก็ตามแล้วมันชาร์จเราอีก 7% นะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสกลับมาเลยนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้ข่าวนี้กลับมานะครับไม่ได้มีรัฐบาลพูดไม่ได้มีสสท่านไหนเกริ่นเลยนะครับแต่ว่าทุกครั้งนะครับเวลาที่ใกล้หมดการต่ออายุการลด VAT เนี่ยครับซึ่งครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยครับที่กำลังจะหมดเนี่ยก็คือจะหมดในช่วงวันที่30กันยายน66ก็คือเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยแหละครับมันกำลังจะหมดช่วงต่ออายุนะครับคือต้องให้ทุกท่านเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับเหตุผลที่แบบไอ้ตัว VAT เนี่ย ประเทศไทยบ้านเรานะครับ VAT เนี่ยถูกกำหนดอยู่ที่ 10% นะครับตั้งแต่ปี 2535 นะครับแล้วก็เรามีภาษีเรียกว่าเป็นกฎหมายตัวเพิ่มแล้วกันนะครับที่ลด VAT ลงมาเนี่ยครับให้เหลือ 6.3 แล้วบวกภาษีท้องถิ่นอีก 0.7 เนี่ยโดยรวมสุทธิเนี่ย VAT ที่เราเรียกกันนะครับจะเสียที่ 7% นะครับดังนั้นเนี่ยพอตั้งแต่ปี 35 มันก็จะมีการต่ออายุ 7% ต่ออายุ 7% ต่ออายุ 7% ไปเรื่อยๆพอใกล้หมดอายุนะครับทุกครั้งเลยครับมันก็จะมีข่าวเรื่องนี้ครับวิ่งกลับเข้ามาแล้วก็เหมือนกับเป็นกระแสกดดันทางรัฐบาลเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าให้รีบต่ออายุหน่อยกันละกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆคือภาษี VAT นี่ครับเป็นภาษีที่ โดนโดยตรงกับผู้บริโภคแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราไปซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะบวกภาษีมูลค่าเขาอีก 7% ทุกครั้งเลยนะครับเวลาที่เราไปทานบุฟเฟ่ก็จะมีบวกๆก็คือบวก service charge กับบวก VAT 7% อะไรหรือว่าแค่บวกเดียวก็จะบวก VAT 7% เข้าไปด้วยซึ่งไอ้ภาษี VAT เนี่ยครับมันเป็นภาษีที่ผู้บริโภคแบบเราเนี่ยครับโดนแบบโดยตรงนะครับดังนั้นไอ้เรื่อง VAT ภาษี VAT ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแรงกระตุ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดปรับขึ้นเนี่ยแล้วผมเชื่อว่านะครับถ้าไม่จำเป็นแบบจริงๆนะครับใช้คำว่าถ้าเกิดรัฐบาลไม่ได้แบบใกล้ล้มละลายมากๆแล้ว ผมว่าไม่น่าจะมีรัฐบาลคนไหนกล้าขึ้นนะครับในความรู้สึกของผมเพราะว่าแน่นอนว่าพอการขึ้น VAT 1% เนี่ยครับมันไปกระทบกับคนที่เป็นแบบ เอาจริงๆคือรากหญ้ามากกว่าคนรวยอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะบอกว่าไอ้ VAT นี่เป็นภาษีเท่าเทียมก็ตามนะครับแต่ในความเห็นผมเนี่ยการขึ้น VAT 1% นะครับจำนวนภาษีที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรายได้ของคนที่ไม่ได้มีรายได้สูงเนี่ยกับ VAT 1% ที่เพิ่มขึ้นกับคนที่มีรายได้สูงไปเนี่ยครับเรียนตามตรงนะครับว่าเป็นสัดส่วนของรายได้ที่น้อยกว่ามากดังนั้น VAT การเพิ่มขึ้น 1% เนี่ยคนรากหญ้าโดนก่อนเต็มๆแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับดังนั้นเรื่องเนี้ยรัฐบาลไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลเขารู้ดีครับว่าสุดท้ายแล้วภาษีตัวนี้มันขึ้นได้แบบยากจริงๆถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเพราะมันจะเสียฐานเสียงและเสียคะแนนเสียงพอสมควรนะครับมันก็จะเป็นคอนฟ lict นิดๆกับเรื่องเกี่ยวกับการบริหารละกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องละกันนะครับที่ทำให้เรื่องของกระแสของ VAT เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งนึงก็เป็นเพราะว่าเวลาที่รับเลือกตั้งรัฐบาลใหม่ๆแล้วยิ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจมัน มันไม่ได้ดีนักแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดเปรียบเทียบทั้งโลกเลยก่อนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับคนป่วยออดแอดตั้งแต่โควิดมาพอโควิดจะจบดีไม่จบดีก็เจอสงครามรัสเซียยูเครนทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงจนตอนเนี้ยทั้งโลกนะครับก็จะมีเทรนด์ดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนอกจากจะมีบางประเทศที่มันเฉพาะจริงๆอย่างญี่ปุ่นอย่างจีนเนี่ยที่ไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยที่เงินเฟ้อไม่ค่อยสูงมากนะครับแต่ว่าในภาพรวมของตลาดภาพรวมเนี่ย มันค่อนข้างแบบเงินเฟ้อสูงแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยพอได้รัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยความคาดหวังของคนในประเทศหรือว่า action ของรัฐบาลโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยที่เราแบบเหมือนเอาจริงๆก็คือเหมือนเพิ่งเปลี่ยนขั้วอำนาจละกันนะครับบอกว่าคนที่ได้เป็นรัฐบาลก็เป็นอีกพรรคนึงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพรรคที่ในอดีตเคยทำเรื่องเศรษฐกิจไว้ค่อนข้างดีนะครับใช้คำนี้ดังนั้นเขาก็จะมีความคาดหวังว่ารัฐบาลจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจหนักๆนะครับซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจหนักๆจ่ายหนักๆแบบนี้ครับมันก็จะต้องเป็นรายจ่ายของรัฐบาลถูกไหมครับแล้วนโยบายชูโรงของทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลรอบนี้โดยที่แซมเข้าไปเนี่ยครับเขาก็จะมีนโยบายเรื่องของแจกเงิน 10,000 บาทซึ่งอย่างที่ทุกท่านรู้เลยครับว่าไอ้เงิน 10,000 บาทที่แจกเนี่ยเอาเป็นว่าถ้านับตามเงื่อนไขที่เขาใช้หาเสียงไว้ก่อนนะครับยังไม่มีออกมาแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับว่าคนไทยอายุ16ปีบริบูรณ์ที่มีสิทธิ์นะครับซึ่งพอไปดูในสำมะโนประชากรของประเทศไทยเราตอนนี้ก็จะมีคนที่ได้มีโอกาสได้รับสิทธิ์จากนโยบายเนี่ยครับประมาณสัก56ล้านคนนะครับถ้าตีเป็นเม็ดเงินกลมๆไม่หักนู่นนี่เลยก็ประมาณ 560,000 ล้านซึ่งเป็นเม็ดเงินที่เยอะเยอะมากนะครับทุกคนทีนี้พอรายจ่ายก้อนนี้มันรออยู่ที่เราเห็นอยู่แล้วเป็นรออยู่นะครับมันก็จะต้องเกิดคำถามกลับไปที่รัฐบาลถูกไหมครับว่าแล้วสุดท้ายแล้วรัฐบาลจะเอาเงินก้อนไหนงบตรงไหนมาจ่ายเนี่ยซึ่งผมว่าคำตอบคลาสสิกก็จะออกมา3แบบครับก็คือเกลี่ยงบจากส่วนอื่นมาไปเก็บภาษีเพิ่มไอ้ตรงนี้เนี่ยภาษีเพิ่มอะไรอีกอันนึงก็คือกู้ถูกไหมครับไอ้เก็บภาษีเพิ่มเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามต่อเนื่องไปนะครับว่าและไอ้การเก็บภาษีเพิ่มเนี่ยจะเก็บได้จากไหนเก็บได้จากอะไรบ้างนะครับถ้าไปดูโครงสร้างรายได้ของทางภาครัฐเนี่ยครับมันจะแบ่งออกเป็นรายได้ของทางภาครัฐนะครับจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือภาษีอากรกับสิ่งที่ไม่ใช่ภาษีนะครับไอ้ฝั่งที่เป็นภาษีเนี่ยก็จะเป็นภาษีทางตรงนะครับก็พวกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลพวกนี้ไอ้พวกเนี้ยเก็บได้ช้าครับทุกคนมันค่อนข้างช้ามากเพราะว่าทุกคนลองคิดดูว่ากว่าเราจะยื่นภาษีกว่าเราจะยื่นเนี่ยมันก็สิ้นปีถูกไหมครับ กว่าจะจ่ายอีกเป็นก้อนโตๆสระตะทั้งปีรวมกันก็คือปีละครั้งถูกไหมครับยิ่งภาษีเงินได้บุคคลนี่ยิ่งชัดว่าจ่ายในช่วง3เดือนแรกมันมี lag time ของมันกว่าจะได้เงินเข้ากระเป๋าถูกไหมครับแต่ว่าเวลาใช้จ่ายหรืออัดฉีดอะไรเลยเนี่ยมันแทบว่าจะต้องทำทันทีถูกไหมครับดังนั้น มันก็เลยตกมาที่ภาษีทางอ้อมอย่าง VAT เนี่ยแหละครับเพราะว่า VAT เนี่ยครับเป็นภาษีที่ถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นสัก 1% เนี่ยมันก็จะมีงานวิจัยออกมาบอกนะครับว่ารัฐบาลก็จะได้เงินเนี่ยครับประมาณสัก 90,000 ล้าน 100,000 ล้านประมาณนี้ซึ่งมันก็เป็น 20% ของวงเงินที่ในการจะใช้กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลในการหาถูกไหมครับแล้วไอ้การเรียก VAT ขึ้นปั๊บทันทีปุ๊บเนี่ยได้รายได้ทันทีนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่เกิด transaction สินค้าหรือบริการใดๆก็ตามภายในประเทศเราเนี่ยครับก็จะต้องเก็บ VAT 7% ซึ่งอย่างที่ผมบอกตอนต้นพอดแคสต์เลยครับว่าสุดท้ายแล้วคนที่รับภาระภาษี VAT ตรงนี้ไปเต็มๆจริงๆมันก็คือผู้บริโภคเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นบวกๆอยู่ข้างหลังถูกไหมครับนี่แหละครับผมว่าด้วยเหตุประมาณนี้แหละครับมันเลยทำให้ VAT ตอนนี้ถูกจุดขึ้นมามากเลยนะครับแบบว่า VAT จะขึ้นไหมจาก7เป็น 8% ไหมหรือ7จะกลับไปเป็น 10% เลยเต็มสื่อไปหมดเลยนะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังเองหรือว่าใครที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ออกมาแบบพูดแทบจะทันทีเลยนะครับว่าไม่ได้มีแผนที่จะปรับขึ้นใดๆไม่เกี่ยวกันมันเราจะไม่ปรับเพิ่ม VAT เด็ดขาดซึ่งถ้าถามผมจริงๆมันก็ make sense นะครับเพราะว่าส่วนตัวเองของผม VAT ที่ผมรู้สึกเนี่ยจริงๆคือหลายๆคนจะบอกว่า VAT จริงๆมันเป็นภาษีเท่าเทียมแต่ว่าผมแอบเกริ่นๆไปนิดนึงแล้วว่าส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่า VAT เนี่ยไม่ใช่ภาษีที่เท่าเทียมเลยนะครับมันแน่นอนครับคนจนเขาก็จ่ายน้อยคนที่รายได้น้อยเขาก็จ่ายน้อยกว่าคนที่รวยกว่าก็จ่ายเยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างสินค้าบางรายการที่ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนก็ใช้คือกันอย่างค่าไฟก็มี VAT อย่างเงี้ยครับมันจะมีอยู่บางรายการที่มันแอบซ่อนอยู่ในค่าใช้จ่ายที่ในการดำเนินงานของเราในดำรงชีวิตในแต่ละวันนะครับดังนั้นพอเปรียบเทียบภาษีที่เม็ดเงินภาษีที่จ่ายจริงๆหรือกับภาษีที่เพิ่มขึ้นจริงๆขึ้นมาเนี่ยครับคนที่มีรายได้ต่ำๆเนี่ยแบกรับภาษีส่วนนี้มากกว่าดังนั้นในมุมผมเลยไม่เรียกว่ามันว่าเท่าเทียมเลยนะครับคือคำว่าเท่าเทียมไม่ได้หมายความว่าเท่ากันนะครับถ้าเกิดเท่ากันใช่เท่ากันครับแต่ว่าถ้าเท่าเทียมไหมสำหรับผมคือไม่เท่าเทียมเพราะว่าในยุคเวลาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันสูงมากดังนั้นใส่อะไรที่เท่ากันลงไป คนที่มือยาวกว่าสาวได้สาวเอามากกว่าเขาก็จะได้ประโยชน์ไปมากกว่าในเรื่องนี้นะครับดูอย่างง่ายๆในเรื่องอย่างภาษีเงินได้ก็ได้ครับเอาจริงๆสัดส่วนการจ่ายภาษีไม่ได้บอกตัวเม็ดเงินนะครับแต่ว่าอย่างเช่นคนที่มีรายได้แบบไม่ได้สูงมากปานกลางเนี่ยจ่ายภาษีประมาณสัก 20% สมมุตินะครับแต่คนที่แบบมีรายได้สูงๆเนี่ยเขาอาจจะจ่ายแค่ 5-7% ของรายได้ทั้งหมดของเขาเนี่ยเนื่องจากวิธีการบริหารภาษีการเก็บแวตซื้อแวตขายที่แบบในเชิงนิติบุคคลแล้วกันนะมันมีลูกเล่นเยอะกว่าถ้าใครเป็นบุคคลธรรมดาเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้สิทธิ์การลดหย่อนภาษีนี่มันน้อยมากลูกเล่นก็น้อยเรารับรายได้จากบริษัทมาเป็น40วงเล็บ1รวมโบนัสทุกอย่างเข้าฐานภาษีตามบันไดหักลดหย่อนภาษีก็ได้แค่ประมาณ 500,000 ต่อปี SSF บวก RMF ก็ถูกจำกัดลดลงเมื่อก่อน LTF บวก S บวกก้อนภาษีเนี่ยมันได้1ล้านปัจจุบันตอนนี้ลดหย่อนมันได้แค่ 500,000 นี่ครับเราจะเห็นได้ว่าทางเลือกของคนชนชั้นแบบธรรมดาคนกลางๆเนี่ยมันเสียภาษีเยอะกว่านะครับแต่ว่าพอเปรียบเทียบกับนิติบุคคลเนี่ยมันมีลูกเล่นมันมีวิธีลูกล่อลูกชนในการจ่ายภาษีให้น้อยลงเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าบุคคลธรรมดาอยู่พอสมควรเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาโดยสรุปจริงๆผมว่า VAT ก็ยังไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยผมว่ายิ่งรัฐบาลเพิ่งจัดตั้งแล้วเขาก็ต้องเรียกคะแนนเสียงเพราะว่าเอาตรงการที่เขาขึ้นมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างค้านสายตาถูกไหมครับพอมันค้านสายตาปุ๊บสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้เลยก็คือสร้างความเชื่อมั่นถ้าแบบบ้านๆเลยคือเอาผลงานอุดปากอะครับทุกคนคือเขาต้องมีผลงานออกมาไม่งั้น4ปีข้างหน้านี่ผมว่าคะแนนเสียงจะเทไปอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจากการที่เขาใช้คำว่าตระบัดสัตย์กันคือหาเสียงไว้แบบนึงพูดไว้แบบนึงพอได้คะแนนเสียงไปปุ๊บพูดอีกแบบนึงเนี่ยครับซึ่งนักการเมืองยุคนี้เอาจริงๆผมว่าเวลาพูดอะไรไว้เนี่ย digital footprint มันจะตามคุณไปตลอดนะครับในมุมผมคือพูดอะไรแล้วควรทำให้ได้แบบนั้นนั่นคือสิ่งแรกที่นักการเมืองควรมีเลยแล้วเอาจริงๆถ้าเกิดเราโกหกหรือว่าหลอกลวงเสียงของประชาชนที่เลือกเข้าไปแล้วจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วผมว่าปลายทางจบไม่สวยทุกคนนะครับดังนั้น ส่วนตัวเองผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับอยากจะให้พูดอะไรก็ทำแบบนั้นเพราะว่าคะแนนเสียงที่เทไปมันก็เป็นสิ่งที่เสียงที่คุณพูดออกมาแต่พอหลังจากนั้นคุณทำอีกแบบนึงมันก็จะไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการทรยศคะแนนเสียงของคุณเองด้วยนะครับในมุมของผมแล้วกันนะครับไม่รู้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงจริงๆคอมเมนต์พูดคุยประเด็นนี้กันได้นะครับดังนั้นโดยสรุปก็คือ VAT ไม่ขึ้นแน่ๆครับสำหรับความคิดผมนะครับ30กันยาสิ้นเดือนนี้กำลังจะสิ้นสุดไอตัวกฎหมายลูกที่มันลด ตัว VAT ลงมาแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีประกาศต่อแน่ๆนะครับแต่ว่าในอนาคตในภายภาคหน้าจะปรับขึ้นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งคำถามที่มันต่อยอดหลังจากนี้คือแล้วถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเราบางหลายๆหลายๆคนหลายท่านก็รู้สึกว่า เวลารัฐบาลอัดฉีดเงินอย่างเงี้ยมันก็เอาตรงครับมันก็คือประชานิยมดีๆถูกไหมฮะทุกคน <laughs> พอมันเป็นกึ่งๆประชานิยมลักษณะนี้เนี่ย หลายๆครั้งก็เกิดคำถามผมก็เคยสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเกิดอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันเป็นแบบนี้อยู่ถ้าเกิดไม่แจกเงินเข้าไปให้คนบริโภคนะครับ เราจะทำด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับจริงๆผมก็ไปอ่านงานวิจัยของนักวิจัยหลายๆที่โดยนักเศรษฐศาสตร์หลายๆที่แล้วกันนะครับมันก็มีหลากหลายลู่ทางนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าแทบจะทุกทางเลยมันเป็นเป้าหมายระยะกลางถึงยาวนะครับพออัดฉีด หรือว่าใช้นโยบายที่มันมีผลระยะกลางถึงยาวโดยทั่วไปแล้วกันนะครับด้วยระบบรัฐสภาที่มันเลือกตั้งใหม่ทุก4ปีเนี่ยมันทำให้เหล่านักการเมืองไม่ค่อยชอบครับเหตุผลไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันได้ผลงานช้าหรือว่าถ้ามีผลงานปุ๊บผลงานมันก็จะไปปูดในอีกรัฐบาลนึงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้2สมัยซ้อนหรือเปล่าดังนั้นเนี่ย รัฐบาลโดยทั่วไปก็จะมองนโยบายเป็นแบบเชิงระยะสั้นเชิงระยะกลางเป็นหลักนั่นแหละเพราะจะไม่ได้มองยาวมากดังนั้นเราเลยจะไม่ได้เห็นนโยบายที่เชิงแบบ อุดหนุนระยะยาวๆหน่อยละกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามผมเองผมชอบนโยบายที่จ่ายแบบครั้งเดียวจบไม่ใช่จ่ายไปเรื่อยๆในลักษณะนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดจ่ายแบบนี้นะครับมันจะไปเข้าคอนเซปต์ประมาณว่าแบบพวกเป็น basic universal income แล้วคือแบบคือคนชั้นล่างกับคนชั้นกลางหารายได้ไม่ได้พอไม่มีรายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหาเงินไม่ได้พอหาเงินไม่ได้รัฐบาลก็ต้องเป็นคนอุดหนุนให้เขาเอาเงินไปบริโภคแล้วก็เก็บภาษีจากคนที่รวยๆข้างบนแล้วก็เอาเงินมาอัดฉีดคนข้างล่างอ่ะอันนี้ความเหลื่อมล้ำจะห่างเป็นแบบเท่าทวีคูณเลยซึ่งผมรู้สึกว่า วิธีเนี้ยไม่ใช่วิธีที่ work แล้วรัฐบาลก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆด้วยคือถ้าเกิดถามไปต่อนะครับว่า ถ้าไม่ อัดฉีดเงินไม่ทำประชานิยมไม่มองระยะสั้นแต่มองระยะกลางถึงยาวทำอย่างไรได้บ้างมันทำได้หลายอย่างมากนะครับทุกคนคืออย่างเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับทุกคนอย่างเช่นนะครับว่าเวลาที่สมมุติว่าเราซื้อสินค้าสักตัวนึงอย่างเช่นราคา100บาทเราอยากลดค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราอัดฉีดเงิน20บาทลงไปในราคาสินค้าถูกไหมครับแทนที่รัฐบาลก็จะจ่าย20บาทแล้วประชาชนจ่าย80บาทแล้วก็จบลงไปถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วในแง่เรื่องของนโยบายครับจริงๆมันสามารถทำได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยไม่ใช่แค่แบบขึ้นภาษีไม่ใช่แค่อัดฉีดเงินอย่างเดียวแต่มันสามารถไปอุดหนุนทำให้เกิดประสิทธิภาพการผลิตทั้งเรื่องของการอัดฉีดเทคโนโลยีทั้งการใส่โน้ตฮาวเข้าไปทำให้ต้นทุนการผลิตมันลดตั้งแต่ต้นขั้วนะครับจากเดิมที่เขาอาจจะผลิตที่ชิ้นละ50บาทให้มันเหลือชิ้นละ40บาทลงมาได้เนี่ยราคาขายมันก็จะดั้มลงมาโดยอัตโนมัติของมันนะครับพอมันเป็นแบบนั้นมันก็จะทำให้ทุกๆสินค้าที่ขายออกไปเนี่ย มันไม่ต้องรัฐบาลไม่ต้องอุดหนุนไม่ต้องอัดฉีดไม่ต้องเป็นรายจ่ายอย่างต่อเนื่องมันเหมือนกับการ investment นะครับทุกคน invest ลงไปปุ๊บค่าครองชีพลดทั้งยวงเลยหรือว่าไป ทำไปอัดฉีดไปเขาเรียกว่าไปปรับวิธีการผลิตไฟฟ้าสมมตินะครับแต่คือเรื่องของไฟฟ้ามันเป็นเรื่องของนโยบายผูกขาดแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเราสามารถอัดโน้ตฮาวไปให้ค่าไฟฟ้ามันถูกลงได้ รัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายอัดฉีดเงินไปเรื่อยๆถูกไหมครับมันก็สามารถลดจากต้นขั้วรายจ่ายลดลงมันก็ดีขึ้นได้ถูกไหมครับหรือว่าจะเป็นการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมนะครับอย่างการสร้างนวัตกรรมเอาจริงๆนะครับทุกคนการสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แบบจะต้องเป็นแบบเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนไปสร้างรถพลังงานนิวเคลียร์แทนไฟฟ้ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคำว่านวัตกรรมผมมันคือสิ่งใหม่ที่ทำแล้วมันช่วยทำให้ ค่าใช้จ่ายหรือค่าครองชีพในชีวิตลดลงได้นะครับอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างเคสคลาสสิกในช่วงโควิดที่ผ่านมาเลยคือการสนับสนุนให้ work from home ครับซึ่งการ work from home เนี่ยมันช่วยประหยัดทั้งแรงในการเดินทางต้นทุนในการเดินทางทำให้คนสามารถตื่นสายได้สามารถทำให้คนลดต้นทุนในการเดินทางได้นะครับแต่ว่าพอเป็นแบบนี้มันก็จะมีต้นทุนกลับมาที่บริษัทอยู่บางส่วนเหมือนกันอย่างเช่นคือต้นทุนในการเก็บ cloud server ที่ต้องใหญ่ขึ้นต้นทุนในการจัดหาโปรแกรมในการประชุมอย่างเหมาะสมอย่างเงี้ยครับซึ่งรัฐบาลเองก็อาจจะเข้าไปสนับสนุนไปสร้าง cloud server กลางที่มีแบบ1ล้านล้านเธอสมมตินะครับแบบให้มันแบบมีพื้นที่กลางใหญ่ๆและให้สามารถบริษัทต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไป access ได้แล้วก็ใช้พื้นที่กลางฟรีเอาเป็นว่ามันมีคุณภาพมีความเร็วสูงแล้วกันนะครับแบบว่าข้อมูลไม่รั่วไหลแน่ๆมันก็จะช่วยลดต้นทุนของผู้ประกอบการได้แล้วก็ อย่างพนักงานเวลาประชุมก็ไม่ต้องเป็น Zoom Meeting เอาเป็น Zoom Thailand อ่ะที่เราทำกันเองก็ได้ครับผมใช้คำนี้แบบว่ามีโปรแกรมประชุมกลางที่มันแบบมี เขาเรียกว่าสนับสนุนให้คน work from home ได้แล้ว ลด cost ลดต้นทุนของทางทั้งของคนที่ต้อง work from home รวมถึงของบริษัทที่ work from home เนี่ยก็ทำได้นะครับทุกคนมันไม่ต้องเป็นแบบเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกแบบขนาดนั้นนะครับหรือว่า จะเป็นเรื่องของการทำให้ทุกคนเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดไปมองคนกลางๆทั่วไปเขาไปกู้แบบ วันละ 5% นี่ถือว่าถูกเลยนะครับคือ ยืม 1,000 ตอนเช้า คืน 1,050 ตอนเย็นอย่างเงี้ยครับโอ้โหแบบดอกเบี้ยวันละ 5% นะครับทุกคนแล้วถ้าคิดเป็นเงินจริงๆเนี่ย 5% ต่อวันนะครับเดือนหนึ่ง 150% นะครับมันเป็นเท่าเลยนะทุกคนคือยืม 1,000 จ่าย 2,000 กว่าเอาจริงๆแล้วแต่ว่าพอเขาเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนเขาไม่เข้าสินเชื่ออย่างเหมาะสมเนี่ยทำให้เขาต้องไปพึ่งสินเชื่อนอกระบบนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมเนี่ยถ้าจะอัดฉีดเงินนะครับเปรียบเทียบกับให้เปล่าแล้วไปบริโภคเลย สู้ แบบตั้งก้อนเงินขึ้นมาก้อนนึงแล้วให้คนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ที่แบบอาจจะเป็นเงินกู้ราคาถูกก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องเหมาะสมไอ้คำว่าเหมาะสมมันก็จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพที่มันต้องคุยกันระยะยาวนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดการที่แจกเงินไปเลยใช้ฟรีครับคิดถึงตัวเราเองก็ได้ครับถ้าเราได้เงินมาฟรีๆเวลาใช้อะไรเราจะต้องคิด ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะมันฟรีอ่ะถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเงินก้อนนี้เรามีภาระคืนในอนาคตพร้อมดอกเบี้ยอีกนิดหน่อย วิธีการใช้เงินหรือแรงการใช้ไปของเงินเนี่ยมันจะคิดมากกว่าวิเคราะห์มากกว่านะครับนอกจากว่าในเรื่องของการใช้แล้วมันเกิดประสิทธิภาพมากกว่าไอ้คนที่ฝั่งที่เป็นรัฐบาลให้เงินเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปกู้เงินนะเขาก็จะได้เงินก้อนนี้กลับมาแถมได้ดอกเบี้ยนิดๆเป็นผลตอบแทนกลับมาให้เป็นรายได้ของทางภาครัฐด้วยผมว่ามันดู make sense กว่าการอัดเงินเข้ามือไปเลยนะครับหรือว่า จะเป็นเรื่องของนโยบายพวกลดความเหลื่อมล้ำไอ้เรื่องลดความเหลื่อมล้ำนี่มันก็จะเป็นเรื่องของนโยบายของภาษีที่เท่าเทียมเท่าเทียมไม่ใช่เท่ากันนะครับต้องเท่าเทียมก็คือไปชาร์จคนรวยมากกว่าชาร์จคนข้างล่างหน่อยก็หรืออาจจะไม่เก็บเลยนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการลดภาวะการผูกขาดเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่เลยครับว่าเมื่อมีการผูกขาดเกิดขึ้นทั้งคุณภาพทั้งราคาเนี่ยครับมันจะ แย่นะครับคือถ้าเกิดการแข่งขันเนี่ยคุณภาพดีขึ้นราคาถูกลงแต่ถ้าเกิดการผูกขาดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับถ้าไม่มีการพัฒนาที่ดีเนี่ยราคาจะแพงคุณภาพจะห่วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดพอเกิดการแข่งขันได้แบบจริงๆสินค้าบางรายการที่มันควรแข่งขันได้อย่างผมว่ายาสูบจริงๆก็แข่งขันได้เบียร์อย่างเงี้ยครับแอลกอฮอล์จริงๆก็ควรแข่งขันได้นะครับเพราะว่าถ้าแบบไม่เอามือถือสากปากถึกศีลคุยกันจริงๆผมว่าคนไทยส่วนใหญ่ เหล้าเบียร์นี่คือแบบปาร์ตี้ต้องมีอยู่แล้วผมว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็ดื่มกันถูกไหมแต่ว่าผู้ผลิตในประเทศกลับมีแค่รายใหญ่แต่ว่ามันเริ่มคลายมากขึ้นนะครับคือถ้าเกิดมันสามารถคลายได้ลดทุนผูกขาดได้เราก็จะมีทางเลือกในการบริโภคมากขึ้นราคาก็จะ efficient มากขึ้นนะครับซึ่งทีนี้ครับถ้าเกิดเราสามารถลดการผูกขาดได้ลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้เนี่ยอนาคตสมมติว่าจะต้องจำเป็นจะต้องแจกเงินจริงๆเนี่ยเม็ดเงินที่หมุนนะครับมันจะคือณเวลาตอนนี้เวลาที่เราอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเนี่ยมันอัดเข้าฐานล่างก็จริงคนล่างได้ประโยชน์ก็จริงนะแต่เวลาพอเศรษฐกิจมันหมุนมันขึ้นถึงแบบยอดพีระมิดเร็วมากนะครับถ้าทุกคนไปดูแบบเรื่องของกลไกเรื่องของการหมุนของเงินไว้เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับคือมันหมุนไม่กี่ทอดมันขึ้นข้างบนไปแล้วอะซึ่งเศรษฐกิจมันจะหมุนได้ไม่ดีคือถ้าในไอเดียเลยครับมันควรจะค่อยๆหมุนจากขนาดเล็กกับคนชั้นล่างขึ้นมาชั้นล่างนิดๆเป็นชั้นกลางชั้นกลางสูงกลางบนแล้วก็ค่อยไปข้างบนซึ่งยิ่งหมุนได้หลายรอบมากเท่าไหร่อะเงินในการหมุนมันจะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งเหตุผลที่มันไม่มีประสิทธิภาพแบบนี้เป็นเพราะว่ามันเกิดการผูกขาดที่กว้างเกินไปครับมันหมุนไม่กี่ทีมันถึงข้างบนเลยซึ่งถ้าเกิดเราสามารถลดความเหลื่อมล้ำแบบนี้ได้นะครับเวลาเราแจกเงินครั้งหน้ามันก็จะช่วยทำให้การหมุนของเงินนะครับมันดีมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าวิธีการบริหารหรือว่าวิธีการในเชิงแบบบริหารเชิงภาครัฐเนี่ยแน่นอนรัฐบาลเขาต้องมีการ balance ระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่ายเสมอนะครับแต่ว่ารายได้เนี่ยผมเชื่อว่าการที่รัฐจะเก็บภาษีมากขึ้นการที่รัฐจะต้องแบบใช้เงินมากขึ้น ผมว่าโดยคนโดยทั่วไปแล้วกันนะครับไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเดาแล้วก็มีคำถามมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วคุณไปใช้จ่ายอะไรงบที่คุณใช้จ่ายมันเหมาะสมหรือเปล่ามันช่วยเกิดประสิทธิภาพในอนาคตและมี return กลับมาให้ประเทศหรือเปล่าเพราะว่าส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่า concept ในการเก็บภาษีหรือของทางภาครัฐกับประชาชนเนี่ยมันควรเกื้อหนุนกันนะครับเพราะถ้าเกิดรัฐบาลนะครับรีดไถรีดจนประชาชนแห้งจนอยู่ไม่ได้เนี่ย จนจ่ายภาษีไม่ได้ไม่มีเงินใช้จ่ายรัฐบาลเองก็ตายเหมือนกันนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่า รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้องเหมือนอัดฉีดทำให้คนในประเทศเติบโตให้ได้พอคนในประเทศเติบโตรายได้มากขึ้นเขาก็จะเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับแต่ว่าการรีดไถการรีดอะไรแบบนี้จนแบบเหมือนรีดเลือดกับปูครับทุกคนมันไม่มีให้รีดแล้วสุดท้ายตายมันก็จะตายหมู่นั่นเองครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรทำไมดราม่า VAT มันถึงแบบเดือดทุกครั้งนะครับเพราะมันส่งผลกับผู้กระทบกับผู้บริโภคนั่นเองครับเพื่อนๆคิดว่า VAT จะเพิ่มได้จริงไหมในอนาคตจะมีการปรับเพิ่มหรือเปล่ามันจะกลับไปที่ 10% หรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าวิธีการบริหารประเทศวิธีการเพิ่มรายรับวิธีการบริหารรายจ่ายของรัฐบาลควรเป็นแบบไหนจริงๆอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแต่ว่าอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันในเชิงเหตุและผลมีความคิดสร้างสรรค์ไม่ต้องแบบแซะกันไม่ต้องคุยกันเรื่องการเมืองนะครับเอาให้เป็นความรู้เชิงเศรษฐกิจแล้วก็สามารถไปต่อยอดเรื่องการลงทุนได้ละกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อที่จะผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ